แต่ว่ามันหมู่บ่ใหญ่แม่นบ่หรอก คือเขาบอกเอื้อเก็บสองมื้อเห็นมัน
บ่กับหมู่ใหญ่ก็ใหญ่ ก็แล้วแต่
มันเห็ดปวกกลางบ่
เห็ดปวกใหญ่
ออกเนาะ เห็ดปวกใหญ่บ่
อันเขาเอิ้นเห็ดปวกปีเนาะที่ออกสองสามดอกรุ่นมันหนึ่งอะ
บอกกันอยู่ก่อนวิทยามมาแล้วมันบอกของบ่ออก
แต่หัวปี บ่เห็ดปวก
สวัสดีท่านผู้ชม
รุ่นที่สอง
สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ตะเวนที่ตกดินแล้ว
สบายดี
ได้เมนูอะไรคุณยายเย็นนี้
นี่เป็นขนม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นี่แหละอาหาร กำลังปรึกษากันว่าสิไปหาเห็ดเขาเจ้าว่าเห็ดปวกออกพี่น้อง บ่ฮู้มันออกอยู่ไส
ไปอยู่คุมื้อบ่
ทั้งกับพักผ่อนสองมื้อสามมื้อแล้วบ่ได้ไปหาเห็ด เห็ดปวกก็ออกรอบแล้วก็เงียบแต่ว่าเห็นเขาเจ้าเก็บอัน มื้อสองมื้อแล้วเขาเจ้าว่า
มันกำลัง
มันก็เลยปวดอยากไปหาอีก
เอามื้อเช้าก็ไปหากับอำมาลาแม่นบ่
ห้า บ่ได้จักดอก
ไปทางใดทางนี้นะ
ไปทั้งพี่ ทั้งหวย
เห็ดปวกแม่นสิเห็นง่ายๆมาดู
จนย่างไปจะพอเลย
อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเย็นของเราวันนี้นะจ๊ะ
เข้าไปยังเห็น
อันนี้บ่แม่นกุดจีเด้พี่น้อง แมงจีนูนเนาะ
ห้วยข้างหนึ่ง ดอกหนึ่ง
แมงจีนูนแดงใหญ่ แมงจีนูนน้อยก็มีแต่ว่านี่อันนี้แมงจีนูนน้อยเนี่ย
ตัวน้อยไม่แพ้
บอลเคยออกจาก
อันนี้แต่ว่ามันแซ่บเด้พี่น้องมันไข่แล้ว มันผสมพันธุ์กันแล้วนี่
พอแล้วมันจะชอบ
คันเฮาไปขุดกับมันสิมีรูละสองรูละสามเนาะนี่มันไข่แล้วถ้ามันออกใหม่เนี่ยมันสิอ่อนมันบ่แซ่บ
ทอดแล้วก็กินมันเพราะว่า
ลืม
มันเริ่มไข่แล้วแซ่บเด้
จะกลัวเลย
นี่
ข้าวเจ้า
บ่แบบนี้
เขาเจ้าไปไต่ซองมือแล้วเขายายรุ่นน่ะ
ข้าวเจ้ามันจะเหนียว
เนาะแต่จริงนะแมงจีนูนน่ะมันมีหลายพันธุ์นะพี่น้องแถวในตลาดดงมีแต่ตัวใหญ่ตัวซ้ำแมงคาม
ขนุนมนอะไร
มนอัน
บ่แบบแดงก็มี
แม่น
แดงก็ตัวใหญ่แล้วก็ม่นก็ตัวใหญ่
อยู่ดง
ใหญ่กว่านี้เนาะซ้ำกับแมงคาม
แบบมันดำๆ
แต่ว่าเอาไปแกงใส่เห็ดเพาะก็แซ่บเนาะยายเนาะ มื้อน่ะแกงใส่เห็ดเพาะน่ะแซ่บ อันนี้ปิดปีกออก
แมลงเป็นยังไง
เมื่อคืนทางบ้านนะบอกเขาก็ขี่รถมาเยี่ยง
มื้อก่อนน่ะก็บ่นะบ่มื้อเฮาไปนั่นเด้
เราจะหูบอลยัง
ยายรุ่นนะเมื่อคืนไปเอาแซวๆ
หูไปเด้
ก็คือหูบอลยัง
อไปยังเป็นขนุนกะเอาไปเอามาจนนางเด็กสิมา
พี่น้องเพิ่น
มื้อก่อนน่ะเขาก็มา
มาเห็นอยู่เห็นไทย
มื้อตอน ตอนที่เฮาสิโง่มาเด้เขาก็มา
ยังฝนตกแหละพันมาใหม่เนาะ
มันมาใหม่เลย แม่ขนุนน้อยก็บักหลายๆเนาะ
มันขนุนหน่อยก็ได้
มื้อนั้นไปเยี่ยงม่วนอยู่
เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปนำเขา
อันละคอยบ่ได้มีไม้แย่นำเขานะ
อาบน้ำแล้วบ่ไป
อันถ่ายคลิปไปนำเอาไปใช้ซองนะก็
เอามือตรงเอา
เอามือโต้งเอาตัวใดต่ำๆตัวใดสูงให้เขาเจ้าแย่อันนี้มันต้องใส่ไม้แย่เอาพี่น้องส่วนใหญ่นะมันอยู่ในกกเต้ากกอันอื่นก็บ่เห็นเนาะ
อยู่เฉพาะตามกกเต้า
ถ้ากกแบบอันกก อิหยังนะ
กบติว
คาลีนอิหยังก็บ่ได้มันแก่บ่ได้มี
บ่มี
ตามปุ่งไว้หลัง
แต่กกเต้า
กกขลิ้นกกอันชมเสียวบ่มีแต่เก่ามันสิอยู่ตามกกชมเสียวขลิ้น
มีแต่กกเต้า มันอยู่ตามป่าเต้า แถวหัวเถียงนั่นล่ะ แต่ว่าคันอยากแซ่บนะเข้าไปทอด ทอดนะมันสิกรอบ เฮาทอดแล้วแล้วเฮาทอดแล้วแล้วเฮามาโรยรสดีใส่คลุกๆหน่อยหนึงอ่ะแซ่บ ทอดใส่ใบมะกรูดนะมันสิกรอบ ถ้าเฮาเอาไปขั่วมันก็ อยากแข็งๆนะมันอยากหยาบเนี่ย เขาไปตำป่นแล้วก็ขั่วแล้วไปตำป่น ก็แซ่บคือกัน
มันมัน
นี่
มันไข่แล้ว
ปิดปีกออกพี่น้อง เขาขายกันอยู่ที่100ตัวต่อ70 บาท80 บาท มื้อเช้านี่ก็ไปตลาดเขาถามมาแซวๆเขาบ่มีไผไปขายเลย
แม่ขนุนบูดก่อนเนาะ
มื้อเช้านี่บ่ได้มีคนเนาะ
เห็นแต่เอื้อยนะ
ตลาด
เห็นแต่เอื้อยมีไปขายมีช่องทอง
ถนนนี่ เบิดบริยาง
ราคาจะกระตาไป
ยายมีนี่บ่ สมพอจังเฮ็ดเราเตือ
มีโฉมตูนนี่เลย เป็นราคาจะกระตามาขาย
คุณยายจะแกงหรือคุณยายจะคั่ว
ไปกลนกับหมอนนะครับมันคือ
ม่วนกับมันบ่ได้ม่วนคือไปเยื่องร้อยก้นน่ะยุ่งกับยุ่ง บ้านนี้เพื่อ
นานๆได้
เรื่องเทื่อกับบ่เห็นกดลงไปกะ
แท้จริงนะ พี่น้องไปขุดนะมันก็บ่ได้เลิกดอกประมาณคืบ
ไปเยื่องนะมันง่าย แต่มันหักไม้
บางเทื่อก็บ่ฮอดคืบแต่ว่า
มันหักไม้มันชนมัน
มันอยู่ในเงาไม้มันอยู่หากไม้บางทีก็บ่เห็นผู้ใดขุดบ่เป็นก็บ่ได้
เจ็บ กดยาก อันนี้ยังว่า ต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้า
แต่ว่าไปขุดมันก็อันนั้นซ้อนกันแล้ว
แหย่แหย่
งูละสองก็มีสามก็มี
เดี๋ยวยุงน่ะผึกผึกผึกไปกลางคืนแค่นี้ยุงอีหลีโลกเวทน่ะ หัวหุ่มหาง
เมื่อคืนแม่น้องเมยบ่ได้ไปนำเขา
บ่ได้ไปคืน
เขายายรุ่นเขาไปเขาได้หลายอยู่
จะเขาได้จำได้
ไปลำเก้า
เด็กไปแล้วไปเด็กเคยเนาะ
จน2 ทุ่มกว่า
ช่องทุ่มกว่าจังไปไปพอเด็กดื่นก็บ่ได้มา
ไปแล้วทางนั้นเขาจะเนื่องแล้ว
ไปคันว่าอยากไปละค่ำแล้วก็ไปโลด
บ้านเฮาพี่น้องก็ อยู่กับธรรมชาติกินกับธรรมชาติ แต่ว่าขัวเฮาต้องเอาปีกมันออกเนาะ เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นให้มันดำเลย
ครีมบ่
อันนี้ค้างไว้ตั้งแต่คืนก่อน แต่ว่าค้างไว้ใส่ตู้เย็นมันไม่ได้ตายเลยพี่น้อง
ก็เอาไฟมาเติม
ของยายรุ่นนะ นี่
ค้างไว้ ไม่เหมือนเอาพอดีเต็มกระปุกมา
คอยเสียดายแล้วเราเสียไปขายตลาดเมื่อเช้าเขาว่าอย่าไปขายแล้วเขาเสียเอาไว้กินเขาวางสิ เราก็เลยเอาไว้ให้เราบ่ไว้ขาย แล้วได้เงิน300
ได้แล้ว
มาโฮงได้
โอ้ตั้งแต่มื้อก่อนเราก็บ่ได้กิน
เนี่ยเราจงไว้ให้วันนะ
ก็ได้ 200 100ไปกับ200 แล้วก็ไปอีกคืน
เมื่อนั้นเราได้ 190โต
เราก็ได้200ไป มันขนมใหญ่เฮากินขนมน้อยนี่
กบภาษามาสู่ที่หนึ่ง
อ่ะก็ม่วนเฮ้ย
ต้นละหาละหก
ต้นละห้าละหกก็มีห้องมันอยู่แต่ตามต้นดาวต้นอื่นบ่อยู่หั่นเด้
กกเต้าคันมีกกเต้าแล้วก็มี
ยังไปตามป่าตา
มันกินใบเต้า อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้มันบ่ตายเลยพี่น้อง ใส่ถุงแล้วใส่ตู้เย็นไว้
บ่ตาย
ถอยมือก็บ่ตาย
นานตาย อยู่เลยเป็นที่
เขาบ่ได้ใส่ซองแข็งได้ใส่อันนี้ มามาพี่น้องจ๋าอาหารบ้านเรา สลอยออกมาสวนมื้ออื่นไปหาเฮ็ดว่าซั่น อ๋อ
ให้กว่า
คันบ่ลงไปแดงจึงไปนะ ชวนทะชวนพญาก็
โอ้หวยแดงก็จักสิไปหาไส
หาแถวหมองเคยออกนะเทื่อมันออกหมู่ใหญ่ของว่ามันออกหมู่ใหญ่เห็นดอกจองดอก ยันว่าไปชุดนี้เพิ่นเป็นพืชอยู่
ฝนตกซุมื้อบ่มันทางกะฝนทางกะนี่
บ่ค่ะมันเอื้อนลายมือนะมันโตออกได้เฮ็ดนะเพราะมันเปียกโพดแล้วมันบ่ออก
นั่นแล้ว มันทางกะหยุดมันตกบ่แห้งมันนี่ก็ตก
มันกำลังแดด
หน่อยเดียว เขาว่าเห็ดปวกออกอีกแล้วเจอกันพรุ่งนี้
เจอไปว่ะ
แต่ยังว่าคันชวนพญาชาคันบ่ลงมันชวนมันลงหอยแดงคันบ่ไปไปได้
แกงเส้นพอมันแซ่บแซ่บ ปิดปีกมาเอาน้ำ มาดูท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ปิดปีกแล้ว เนี่ย ปิดปีกแล้วเนาะ ผู้ที่อยากทอดก็เอาไปทอดทอดหรือมันสิกรอบมันสิมัน แซ่บอีกแบบหนึ่ง นี่ ปิดปีกก็กลัวสิแล้วเด้
บ่จากนะแดงไป
อันนี้ตัวใหญ่เนาะ ตัวน้อยมันก็มีแต่ว่าคุณยายบอกว่าตัวน้อยมันนี่แซ่บ มันสิมันพอมันไข่อะเด้พี่น้องเนาะเนาะคุณยายเนาะ
แพงกว่ากัน
มันไข่มันมันตัวน้อยมันสิแซ่บ นี่ นะจ๊ะ อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋า
เมื่อก่อนยายรุ่นเราใช้กระป๋องแหละมันแหย่ตัวน้อยบ่ได้เด้มัน จุ่มจุ่มตัวน้อยเลยใช้กระป๋องแล้วมันแหย่ยากแหย่บ่ได้มันบ่คือถุงยาง เมื่อคืนเพิ่นก็เฮ็ดถุงยางใช้ไม้แล้วเพิ่นก็ชวนคือว่าไปเด้อกูไปนะ
แต่ว่าเห็ดละโงกปีนี้บ้านบ่มียังบ่เห็น
กระป๋องน่ะมัน
เขาได้ดำดอก มันคือบ่ออก
แดดดีเหรอวะเนาะ ฝนมันตกน้ำหนัก
ไผมันว่าไผไม่ว่า
ไผไม่ป้าก็หลายเฮ็ดก็บ่ค่อยอันนั้น ปีนี้จักสิจั่งใดเห็ดปวกสิออกหลายบ่
ผลดีเฮ็ดปวกแล้ว
พวกสิออกทาง
อย่าเห็ดปวกกลางเพิ่นสิออกหลาย เห็ดปวกใหญ่บ่เป็นหยัง
เฮ็ดปวกกลางดำหน้าเลย
จำหน้าแล้ว
ดำหน้า
อันนี้เขาก็เก็บอยู่บ่หลายหมู่บ่ใหญ่ เฮ็ดแล้วแล้วหัวนะ
มันเด่นออกแล้วเฮ็ด มื้ออื่น มันก็พังละ ยังขาด หรือบ่าวลงคลองบ่ยาย
มาเลยเด้
มาแล้วบ่
ตอนชุข่อยสิไปบันคึมน่ะเห็นขี่รถมาสวนกัน
ปลายิงหัวแล้ว
หายิงนกว่า
ได้อยู่บ่ปลา
บ่ได้น้ำขึ้นหลาย
ปีนี้ปลายังมิดชีรีอยู่แต่เก่าไปเอาปลา
เดือนหกเนาะ
มันเดือน7แล้วอันนี้นะ
เจ็ดหรือบ่
เออ
<laughs>
หรือว่ามันเลยแล้วมันบ่ขึ้นบ่
ยามทันหอดยามมันค่ะว่ะ
โอ้ยมันเลย
บ่แต่เก่าน่ะกำลังสงกรานต์
นางสงกรานต์
แม่นบ่
แล้วฝนตกน้ำมันขึ้นก็เลยไปเอาปลาอันนี้จนฝนตกหลาเลยมันเนี่ยมิดซีรีเลย
ปีที่แล้วนี่ก็เก็บเห็ดแล้วเนี่ยเห็ดปกปีท่าน
สิได้ดำหน้าแล้วพี่น้องเขาเจ้าผู้ว่านกล้าก่อนนะเขาสินี่เด่นเขาจะเขาสิดำแล้วเมื่ออาทิตย์หน้าบ่เขาสิดำ
ไปโดนกัน
ห้องเขาตกกะก่อนเนาะ
อ๋อก็เสียว
เหมือนเป็นสาวมือแล้วบ่
ของพญาเลินมาจ้ะ
เขาตกก่อนแล้วเขาลงเลยก็ยังยาวขาคืบ
พ่อใหญ่เลิศนี่นั่นก็ได้ทิศหนึ่ง
แล้วเราอันเราบ่ได้อันว่านปุ๋ยด้วยนะยังยาวแล้วมีน้ำพอบ่มีกล้าดำปีนี้ปีใดตกกาก่อนมีกล้าพอบ่มีน้ำดำ
แล้วมันยังสิการเขาทางมัน
นี่เลยยันรอบนี่ล่ะส่วนใหญ่คันฝนตก
น่ะเล่งเล่งเล่งไปแล้วแล้วมันการ
มันถิ่มช่วง
ตกซุมื้อไปแล้วแล้วก็กลายเป็นฝนทิ้งช่วงแล้วก็แห้งแล้งเห็นบ่ป่าตายหวกตาย เตรียมรับมือ
ดอกอันนี้นะหัวมันเริ่มชุดขาเบิดแล้ว
เป็นขาแล้วเต้นแซวๆแถวกก
มีแต่ป่านั่นแล้วบานสิตายก็
มีแต่ปลาเค็งน้อย
น้อยนะ
ปลาเค็งน้อยอันหลายแล้ว
ตัวสำเร็จบ่ทันซ้ำครับน้อย
มันขึ้นไปนองมันเนาะ
บุญออกแต่น้อง
ปลาคอก็ออก ออกหลายโตปลาดุกปลาคอ
ฝนตกข้างยางลงไปแถวข้างตูบมันปลาเค็งมันลอย มันบืนหน้า
ตัวบักใหญ่นี่จำไปใส่ละตัวตัว
มันก็บืนเขาอีกได้มันเทื่อก็ได้เทื่อก็เดี๋ยวมันได้ลูกในน้องนี่หยุบหยุบหยุบในเจแรมเนี่ยลูกประคอนะชวดชวดเลยได้ลูกในน้อง
ปิดปีกออกคุณยายเอาไปทอดแซ่บๆทอดใส่ใบมะกรูดนะจ๊ะปิดปีกออกแล้วนะเอาไปแกงก็แซ่บใส่ข้าวเบื่อยานางจักหน่อย แกงใส่หน่อไม้ก็ได้เนาะ
ก็แกงมาใหม่สู่เขากิน
แกงใส่หน่อไม้แกงใส่เห็ดเพราะอาหารบ้านเฮา ตู้ก็สิปิดแล้ว
บ่ได้ง่าย
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เนาะ พรุ่งนี้เจอกันอยู่ที่ป่าเห็ดนะจ๊ะ นัดกันแล้ว
ไปแต่เช้าพี่น้อง
เพิ่นมีหม่องไปหาแล้ว จักอยู่ป่าใดบุ เพิ่นบอกว่าตี 5
ไม่บอกพี่น้อง
แต่ว่าตี 5 ชั่วโมงนี่แจ้งแล้ว มันต้อง
จะต้องมากกว่าหัน
ตอนตี 4 กว่า
เออ จะมา
มาพอดีแจ้ง
ตี 5 นะแจ้งแล้ว
แป๊บเดียวนึงเนาะ พอโคบเอาเลยได้
มันแจ้งไว เพราะฉะนั้นต้องตื่นก่อนหั่น ก็ได้ไปหาเห็ดแล้วบ่ได้หลับได้นอน ไปแล้วท่านผู้ชม
เมื่อย ก็เมื่อยเด้
สบายดี
สบายดี สองรอบสามรอบ
ไปบ่ทันไปหาเห็ดมื้ออื่น
สบายดี
นอนตื่นตื่น
ไปโลดหานุ่งเสื้อแขนยาวส่งขายาวไปหาเห็ดแต่เช้ามื้ออื่นนะ
ตื่นตี 4 ไปหาเห็ดหรือไปเกลือยุง
เออ สิโทรให้ซื้อกอย่อมาให้เพิ่นมา